หนูกินไปกล่องเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลงมากี่กิโลลูก
3 โล
3 กิโล โอ้เยี่ยมมากเลย แต่ก่อนเป็นยังไงบ้างอะแต่ก่อนเป็นยังไง
แต่ก่อนมันก็ไม่ลง
ไม่ลงแล้วก็มีปัญหาเรื่องอะไรลูก
เรื่องสุขภาพค่ะ
แล้วก็น้ำหนักใช่ไหม
ค่ะ
อึดอัดนะคะอึดอัดเหรอ
ค่ะ
มีเป็นมานานแล้วยังคะ
เป็นมานานแล้วค่ะ
อืม
อันนี้แฟนบอกว่ายังไงก็ไม่ลงกินอะไรก็ไม่ลง
เออ
เห็นว่ากินกาแฟตัวนี้มันต้องซื้อมากินอีกนะไม่ลง
เออ เออ
ก็เลยมันยังไม่บอกหาเขาล้อเขาอย่างนี้
เออ
เออนั้นก็เดี๋ยวก็ดูเอาเองแล้ววะ
เออแต่ตอนนี้พอกินไปกล่องเดียวลงไปเท่าไหร่คะ
3 โล
3 กิโลว้าวสุดยอดเลย <laughs> อันนี้เป็นกล่องที่สองใช่ไหมที่มาเอาเนี่ยอ่ะกล่องที่สองนะคะแล้วต่อไปถ้าเป็นไปได้นะต่อไปก็จะมาเอาไฟเบอร์ด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไฟเบอร์ด้วยจำที่แรกน้ำหนักหนูเท่าไหร่ลูก
132
ตอนนี้
เหลือ29 129
โอ้3 กิโลเยี่ยมมากเลยว้าวสุดยอดสุดยอดขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะกินต่อนะคะแล้วก็ถ้าหนูมันดีปุ๊บเนี่ยหนูก็ไปบอกต่อแล้วหนูก็เหมือนกับว่าเราได้เผยแผ่แล้วก็ได้สุขภาพที่ดีแล้วเราก็มีความสุขให้คนอื่นได้กินด้วยแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะขอบคุณมากนะคะจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ